ณ บัดเดียววันนี้ประตูเข้าตังนอกก็แผวปังเลินหน้าไฟ ต้องตี้ไหนก็สังเปน้ำงามเสมอสวย วันนี้ปิ๋นวันอามวยขึ้นมากำเข้าสู่กัดยิน ปอโคเขาก็มาแป๋งตังกิน นี่ต่อยหมูต่อยควายมาสา ณ บัดเดียววันนี้มีตึงน้ำอุ่นลาและเสลีกตังกิน กุนติมเลินขึ้นเดินคำมาเบาขาด จึงไปปัดกวาดด้วยปี้น้องข้ากุนลักวงศา จกกันย้ายขาขึ้นเลินคำแลมาแผวหลอด ณ บัดเดียววันนี้จอมคำใจบ่จังลาตอดเจ้าเลินนี้ นี่ไปเหนียวเซินมา บ่จังเสสาจะวาจา ตุนโตตานอาจารย์มาเดียวใจมาลอง เบิ้นอีมาน้องจิงหลาก็แม่สอยกายไป อันใดปินอันใด นางก้อยจัดอันไปมันสั่น หื้อมันเปิ้นลือหลางามจัง เหมือนบิ๊กซีใหญ่เจียงไฮ้ เสียก็ตำยายแล้วมีกำก็ตักดอก ข้าว่าจอมคำอ้ายบอกขอเบาแคม เบิ้นอีมาน้องจิงหลาก้อยก็กายใจอย่าไป เอียก็ยังเอียเดียว
ลำปาง ไป 10 วัน
โอ้โห
เจ้าเอ๋ยเจ้า ณ บัดเดียววันนี้ฟังตอกบ่โตมอนมอก อ้ายของน้องก็ว่าอ่อนจุงจี ฟังมีนางมาปะจุกีก็โตดีแลงาม เหมือนนางที่นาพุงแลแป้งปัน นางของมานางนี้เตเจ้าก็ปี้เจงมาตอม ต้องดูคุณก็ได้เนืองน้องเข้ามาต้องบักแก่น้อย ณ บัดเดียววันนี้สะปะสังหาได้เรียบร้อยแล้วก็นาหามา มีแต่ถุงผ้าพร้อมทั้งปูก็สีเสร็จ ยาวเหยียดไว้ตี้นี่น้ำอุ่นกัดกิน มีตึงสุกินโตน้ำยาเมาเหล้า นุ่งเสื้อผ้าเรียบร้อยไว้ครับเจิดเจอ ต้องไปเนื้อก็มาไต่แสงไฟก็ไหลร้อน ณ บัดเดียววันนี้บ่ได้เปิ้นนาปูเสื ผาเล็บลอย เปิ้นขึ้นบักเอาหล่า อีมาน้องก็มาอุ่นคุณนานาย ต้องดูสองขานางก็ใช้และออกเฮินดูคัน ที่ว่าดักอยู่ด่านเฮินไว้ เปิ้นก็ขับใจออกมา เรียกว่าอีมาแสงและก็มีญาณะพยาปัญญาไพ ก็ขับดอกได้และกินเหล้า หน้าบัดเดียววันนี้บ่ได้อีมาแสงของเฒ่าเลิกปี ขึ้นก็น้ำเออไหลปุ่ม ต้องดูสองหูน้องก็แดงลำบาก เตอดีนาตีอดอยากเยินขับก็และปิ้นกูโตยลำ ต้องดูคุณก็ปิ้นเจนและลำและแก่นายเวทไว้ เตอนี้น้องดีได้ดบน้อมและคุกเข่าตุนสาม เสว่าเสียงขับนางแน่นๆยานวัน เข้าในหูป้อแม่ ปิ้นเตข่อยยางเกิงดีโกกินยินไกล ขอเอาป้อแม่คุณนายอย่าตานโตดจา ขอพอหน้าอีมาน้องและปิ้นโตดมาโต ขอหื้อปิ้นโวยำหายและโอ้ยไหวปิ้นควายก็และยำลุง หน้าบัดเดียววันนี้ขอหื้อปิ้นและฝุ่นหินและฝุ่นทรายและเนื้อยา เพื่อปีแสนสุขออกมานั่งอยู่ผาเสือไว้และตามทุกที่ปาน กุ้งการเจ้าเลินนิ่ง กุ้งการเจ้ายังมีก็ปิ้นใหญ่ ขอไพบ้านลูกนี้ก็เมื่อฉันไว้คน กุ้งลิซาดอนนี้นางดีบ่อยโหนบน้อม เตอนี้นาดียอมโยดเจ้าหื้อมันถูกต้องคุณ ต้องรู้ปิด โตปิวปิ้นแสนลงและปิ้นโตร่องบ้าน เบาเกิกยันชัดเจอเหมือนแก่นสนิโล เตอนี้นาตียอโหน้องวันตาเสกาเจ้าปี หน้าบัดเดียววันนี้อันว่าการสีขอมีไว้บ่หื้อหลุดลงไหล เตอนี้นาตีกุ้มใจใบคุณในก็เสกา อันหนึ่งจื่อว่าตาที่ว่าบาท อันหนึ่งปุติบาท อันหนึ่งจื่อว่าจะชวาบาท เจ้านั่งกลางและผู้ใหญ่ซอยหาเมือง มีอย่าไปขี้เกิ้งไว้ต้วยนางเม่นเป เสสาเถินนี้แล้ว ฮอดที่แอวหลายตั้ง ก็ที่เสียงขับจานคำปีเสียมาบ้านและเหมือนผึ่งไว้คนก็เดินแต่ หน้าบัดเดียววันนี้ตุมาดูแสบเข้าใจน้องก็เหมือนหนังไฟลุน มีตึงดงก็ภูพังและภูผา พร้อมมาดาก็ดงดอก มีตึงข้าวตอกไม้โคติบของตัน เดี๋ยวนี้ขอที่นมัสก แม่ใบวันตาก็ป้อแม่ ตั้งแต่ห้องตุ้นเต้าและแม่แก้วเกิดโต ปาเอาตุนและโตและอยู่ในปายต้อง 10 เดือนเข้ารอดแล้ว ว่าจาล้อมไปในว่าดาเกิด หน้าบัดเดียววันนี้ก็จะได้ไปบอกเบิ่งปี้น้องมาต้องแม่เกิดแสง ก็จะได้เอาแป้งขาวใสและแห่งใจนอนดุง ก็จะได้อุ้มเอาเต้ามาเจ้าตี้โหได ฮ้องเอาผีจักไล่และออกมาเอาอาย ฮ้องป้อแม่เกิดมาเอา ตีนเจ้าแป้นโหได ก็และหอปอก หน้าบัดเดียววันนี้เอาออกจากดุงมาแล้วก็เอาแผ่นมาปัน วันวันให้กินนมก็บ่ขาด เบาทายาดเมก็บ่ได้จินจินปาสายังบ่อยู่ในเดิน หัวใจติ้งเลเฟินได้จินก่อนเตอลาเขาจี ลางแสนเตอได้จินน้ำหีแห้งก็กับยอดไว้คุ้ม ปิ้นกังปอก็ไปหาปลาคุ้มแลไว้มาโคอย่างแถว ก็เอาเต้าจูมือก็เลี้ยงแม่กำเดิน ก็บ่อยู่เดินลูกให้ เมื่อได้จื้อแล้วกำให้เจ๋งให้ อายุได้ 11 ก็ตัวตานไขของยาเนาะลงยอง อายุได้ 12 ไปคุ้มไฟเข้าบาลำและไปโบสถ์ ชัดชัดได้เล่นลูกเครื่องโบสถ์วันตา ปิ้นกังเมก็ไปหา คุ้มเอาอาและหมู่จุ่มแม่ป่า ปิ้นกังเมก็มาย้อมศพผ้ามิดไม้ปิ้นกุ้ม มีแต่ถุงป้าพร้อมแคบยางจองไม้ หาใส่เสียงตึงซ้ำจนควักดีโห บ่ได้ตุนโตอายตามคำปีก้อยสืบ แห่ละนางลืบขอเบาแคม บึดหนึ่งจามคำแก้วสุปีเจอและก้อยสืบแสงหาไป ยาก็อย่างนี้แล้ว
เจ้าเฮ้ยเจ้า
เข้าใจ เข้าใจ
ฟังโตะเมโตเดินสีแดงดินแห่งคนพุง อยู่ตังเมยมุงเต้ากับนางท่าแดด ตีแบดข้างแม่น้ำมีกันดอกตอง ปีจะให้โจยอดก้อนแดบไปอนุตาน้ำ โกกานางมาซ้ำใจอ้ายปิกใบ 5 เดือน โกกานางมา
สุเมนพูดไปไงฮะ
คนโตซ้ำจุบายปีเป่า
แขกอันนั้นนี่แขกมาแต่แต่กะ
แขกแต่
แขกมาแต่เขา
แขกมาแต่แต่
หน้าบัดเดียววันนี้ มึงก็ตีละกะกองคำปี มองหมุนเศร้าตึงซ้ำได้ปิ้นตกในใจ ใส่ใจเสียงอีนางโดดตาหาน
นาบัดเดียววันนี้ สิตีคนตึงบ้านมาสับเสียงโหแน่นเนือง ปีจัดขี้เกิ้งได้เรื่องคำเปิ้นไปบอก ยกออกเสียงตึงซ้ำก็โตอ้ายจึงมา ยังบ่หือเสียเวลา กับอันตุนโตแก้ว ตุนโตเจ้าเดินคำเปิ้นไปบอก นาบัดเดียววันนี้กับตึงกวนปาดห้องนี้แล้ว เบียนเตบ่ดาบน ซุมกวนหูโตเอาขึ้นอยู่ นาบัดเดียววันนี้คนหลวงอยู่ไว้ตี้นี่ หากฟังอ้ายจะขับไปดอนทราย
บังคับคนมาเป็นเด็กเป็นตายอะทุนน่ะ จ้างมาเอาตี้ไหนดีวะ
นาบัดเดียววันนี้ ยามเมื่อใจได้เอาเมถุนไว้ก็ปลูกปูปันหับ ไว้เล็บปลูกมาปันนาลำ ตก 2-3 วันซ้ำบ่ปันมือในขายกาด ปูเขียวซ้ำตึงหับบ่หันแปลกสักใบ
ก็ที่เอา ก็จะดักไปวันนี้ กำนี้คืออยู่กำเดียว
นาบัดเดียววันนี้
ออกมากำเดียวออกแล้วอะ
มันจัดโมเตและขายของในกาด มันหักได้ลักใบ ซ้ำบ่ปันปีสักใบ ปีก็จัดดำใจเลข มันจัดโมเลเพลงเงินและเป็นคำดังใบ ตัวในใจบ่ต่างคิดไกลใครสักจากเมเป
เดี๋ยวก่อนเนาะ
เป็ดก็มีอะ
เป็ดมี
ยาได้ก่อน
นาบัดเดียววันนี้ แล้วจึงเอาเบโตถุนซ้ำนี่มันก็นอนแลบข้าง ปฏิตาความกำอุ้มลงสั่นตาเมย มันนี่เกยไปขายโคนี่หักปอกลา มันจัดใบม่วงอะ ตำใส่โฮง จะเมื่อความคำใจปินหักอ้ายกับคุณ
เป็ดไง
นาบัดเดียววันนี้จะลักนุ่งเขายามเช้า หน้าก็เบาสวยสุมไฟ กันมือเบียดจับให้เลยขึ้นเดียวใส่จานปอผง เปิ้นตึงตานเดาสับตึงบ้านบาเบไว้ตึงปี ของดีมันยังบ่เคยเสยนำ ตัวนี้ใจดีซ้ำเอาแทง ตัวสีแดดแกง มันก็มอแสดงให้เลยโคขายในกาด มันหักต่างแยกสู่เพยอกกับไต คงในความหงดีก็กูกาด กันว่าอ้ายจำแหมก็คือว่าบ่ใครอยาก กันว่าใจได้สาลับไป กำกำมาตับอ่อนโพ ปีจัดคิดหัวใจเบาเอาโดดหา นาบัดเดียววันนี้ แล้วจึงเอาเมโตถุนหา เสียงปากกาแก้มเต ขึ้นก็ซ้ำศพได้ ปฏิคุณเด็กนายก็อีปะอีนาย ก็ว่าตรง มันจัดใบดุงปงได้ไปนั่งโหไล กันหันกุนตีไกมาเบ หนุ่มเก๋เฒ่าเปิ้นก็ง้างหัวเข้ามาเดิน
เชื่อ เชื่อ เชื่อ
บัดเดียววันนี้มันบ่ปอติมเดิน ใส่คือติสะจากเสโดดดัง แล้วจึงเอาเมโตถุงหก ต้องมันยังปากงา กันมันจักมือล้างถ้วยล้างปาก อยากด้วยตักน้ำ บ้องกะมาหวานมาเล กันมากวางคำใจเบา เอาปิ้นเมเลปอยเสโดดดัง แล้วจึงเอาเมโตถุงเจ็ด มันจัดหม้อโปโดยพุ่มจุ่มกะเปไก กันมาโตใหญ่หน่อยบ่เอาใส่ซองไข่
เอาแก้ว เอาแก้ว
เอาสองเริ่มดีกะ
บัดเดียววันนี้กะมาเงินให้ใน ขึ้นก็บ่ร้อนเดดู จะกะไปแอ่วดินเยาะอยู่ในเถินนั้นมา ปาปินกังเลเมา ตุนโตใจเลบ่เอาโดดหัง แล้วจึงเอาเมโตถุงแปด เมโตแลกแอวกุม ปาตินเมถุงดุมดงเลปากปงเลเมา กันมาแขกพี่น้องเขาเจ้ามาดูยังกะอุ่นสุขได้ มาบัดเดียววันนี้ แล้วจึงเอาเมโตถุงเก่า มันของเก่าเด้อปี 20 ปี กันมีตังกินดีขึ้นมา
ไหว้เมีย ไหว้เมีย
ตึงวันตึง
เฮือนเมีย
ใครหือกองคำใจเอา